ขอบคุณนะครับในนามของจังหวัดนี่ก็ รู้สึกประทับใจ นะแล้วก็วันนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมนะเพราะเป็นวันที่ยี่สิบแปดพอดีที่จังหวัดสิงห์บุรี ยังไม่มีผู้ติดเชื้อพูดได้ไหม นะ
ครับก็ในวันนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านชำนาญวิทย์เตรัตน์นะครับ ท่านก็ได้ ให้พรนะครับกับคณะทีมงานของจังหวัดสิงห์บุรีเรานะครับ ในการที่จะไปช่วย จังหวัดสมุทรสาครในการค้นหา ผู้ติดเชื้อเชิงรุก ซึ่งในขณะนี้นะครับจังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยถือว่าไม่มีผู้ติดเชื้อมาเป็นระยะเวลาเกินกว่า ยี่สิบแปด วันแล้วนะครับโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีและท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆของสิงห์บุรีเรานะครับก็ทำให้การติดเชื้อในสิงห์บุรีเนี่ยมีความปลอดภัย นะครับ และต่อจากนี้ไปนะครับในจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ยังมีความความเสี่ยงอยู่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร ที่ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ แล้วก็ยังต้องมีการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกอยู่เป็นจำนวนมาก ในขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางส่วนภูมิภาค ก็ได้ส่งทีมลงไปช่วยในการค้นหาผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเชิงรุกณจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งทีมค้นหาของจังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับซึ่งจะเดินทางในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะเริ่มปฏิบัติการในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ ณจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านผู้บริหารของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรีนะครับรวมถึงบุคลากร ต่างๆ ก็ได้มาร่วมกันนะครับในการให้กำลังใจแล้วก็ ส่งนะครับ คณะทีมค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีเราที่จะไปปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับครับสำหรับทีมปฏิบัติการที่ จะไปร่วมนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีเราก็จะประกอบด้วยแปดคนนะครับก็จะมี คนที่จะไป ตรวจหาเชื้อสามคนนะครับคนที่จะไป แพ็คในเรื่องของสิ่งส่งตรวจ หนึ่งคนนะครับคนที่จะไปออกโค้ดหนึ่งคน พนักงานขับรถหนึ่งคนนะครับก็จะรวมเป็นแปดคน ซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ทั้งสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจ นะครับทุกคนมีความเป็นจิตอาสานะครับมีใจอาสาที่จะไปช่วย จังหวัดสมุทรสาครในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งเราถือว่าเราเป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ เป็นลูกพระราชบิดานะครับเราก็ยึดถือในคำสอนของพระราชบิดา ในการที่จะ เรียกได้ว่าเป็นการนึกถึงประโยชน์สุขของผู้อื่นเป็นที่ตั้งนะครับประโยชน์สุขของส่วนตัวเนี่ยเป็นที่สองนะครับ แล้วก็ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ